สวัสดีครับผมมื้อนี้ลูกจ้างอิสระกับพาเข้าป่าเข้าดงคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ก็มาหาเห็ดจักสิได้เห็ดหยังดอกครับมื้อนี้เพราะว่าเห็ดละโงกเขาก็หามาหลายมื้อแล้วครับแต่มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งเห็ดดินเห็ดหยังล่ะครับเพราะว่าวัง สองสาม มื้อฝนตกแฮงนะครับตกบักแฮงเลยก็สิตกทั่วถึงกันหมดทั่วประเทศเนาะครับเนาะแต่ว่าบัดนี้ผมก็เลยคิดว่าเห็ดหลังจากที่เห็ดละโงกมันก็น่าจะหมดแล้วครับเพราะว่าก็หลายมื้อแล้วมื้อนี้ก็เลยสิลองมาเลาะเบิ่งมาเห็ดหยังก็เอาเนาะครับพี่น้องนะครับแต่ดอกแรกเห็นแล้วครับเนี่ยนะครับดอกแรกเป็นเห็ดหน้าขาวครับเนี่ยดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับเขาก็สิหากันไปเรื่อยๆล่ะครับนี่จีน้อยก็มีอยู่ครับเนี่ยโอ้โลนซ้ำเดี๋ยวครับเห็ดเพิงครับเห็ดเพิงเห็ดเพิงหางนกยุงว่ะนั่นน่ะ <laughs> โอ้ได้เห็ดเพิงแล้วครับดอกหนึ่งงามแล้วดอกนะเห็ดเพิงเห็ดเพิงชาติครับเห็ดเพิงชาตินะดอกกำลังน้อยๆกำลังงามๆเห็ดหน้าขาวครับจะได้หาเห็ดหน้าขาวนี่ละมื้อเนี่ยเห็ดนาแลครับเห็ดเพิงครับ นะครับดอกหนึ่ง ดอกนี้เน่าครับ หน้าขาวครับ เห็ดหน้าขาว สองดอก ครับ พามาเบิ่งอันไข่เห็ดละโงก อันที่อันน้อยๆเมื่อวานน่ะที่ผมไอ้ เห็ดที่ผมเคี่ยไว้นะที่ผมปลูกเอาฝังไว้นะ นะครับที่ ที่ห้อยเขาตัดเอาอยู่นี่สองไข่ แล้วอันน้อยๆผมฝังไว้นะครับ อันนี้ก็แม่นนี่ครับ น้อยๆเนี่ย โอ้ จะเคลียร์ขึ้นมาอย่างเนาะเสียดายมันโอ้ย ข่อยนี่ก็ได้จักมันเคลียร์ขึ้นมายัง เอาไว้เอามือใหม่ก็บ่ เนี่ย อันน้อยๆนะครับเนี่ยที่ผมฝังไว้นะมันก็ใหญ่อยู่ได้ล่ะ มีอีกครับเนี่ยนี่มีอีกเนี่ย นี่มีอีกเอาฝังไว้อีกเนี่ย เอาอันนี้เขาบ่อันนั้นเนี่ยครับอันที่ผมว่าอัน ว่าจะขุดขึ้นมาหนังอย่าคอยกระไดนะครับนี่แหละ เห็ดนาแหล่ดอกนึงครับ อืม เห็ดหน้าขาวละมั้งเนี่ยครับมึงดู อืมแม่นอีหลีครับเห็ดหน้าขาวอีหลี เดี๋ยวสิลองหาเบิ่งอีกอยู่ครับเดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อน อืมดอกกำลังขึ้นครับ กำลังเป็นจีน้อยๆ นี่ครับ อืม เมื่อน้ำแต่มาเบิ่งอยู่นะ เนี่ย อืม เชื่อไปกับพ่ออยู่เรื่อยครับ อืมนี่กำลังสิขึ้นครับ บ่เอาหรอก ครับ กำลังสิขึ้นหลายอยู่ นะครับ โอ้กำลังสิขึ้นอยู่ครับเนี่ยครับ เห็ดหน้าขาวสิออกได้อครับเนี่ยบัดนี้ ได้เก็บเห็ดหน้าขาวแล้วครับ ครับกำลังน้อยๆกำลังขึ้นเลย โอ้ ทำไมทำไม จ้ะ เน่าหรอกเอาว่าได้ดอกครับ อืมแต่เน่าคือกันครับ นะครับกำลังเกิดเลย เอาไว้ก่อนอันนี้บ่ทันเอา อืมเห็ดหน้าขาวสิออกแล้วนะครับ เอาได้น้ำนี่แหละ เดี๋ยวมื้อหน้าเขาจะมาเคลียร์ใหม่ครับห่มนี่แหละ โอ้ เห็ดหน้าขาวดอกนี้ดอกใหญ่เลยครับ ขามันขาดหน่อยนึงดอกงามเลย อืมครับน้อยๆน้อยๆแบบนี้บ่เอาครับเนี่ย เห็ดหน้าขาวครับดอกใหญ่ๆเลยงามๆเลย สองดอก เห็ดหน้าแหล่ครับดอกงามๆเลย สามดอก อืม อย่าเข้ากระตาเลย อืมเห็ดกอเหรอครับ อืม เห็ดกอ เห็ดกอแดง ว่าเห็ดเพิงแล้วครับ เอาบ่ได้ครับเถ่าเนี่ย เอาได้บ่ เอาบ่ได้ครับเถ่า คือเอาบ่ได้ อืมเถ่าได้ดอกเดียวนะครับ เห็ดหน้าขาวดอกนึงครับ พ้อดงเห็ดหน้าขาวจนได้ครับ เดินนี่ได้หลายดอกเติบอยู่ด้วยครับ เดินเห็ดหน้าขาวเฮา ครับได้หลายดอกอยู่ก็สิหาเบิ่งก็อีกเรื่อยๆแหละครับ เห็ดหน้าแหล่ใหญ่ครับ เห็ดหน้าแหล่ดอกหนึงครับ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ นี่ละมื้อนี้ ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเฮาก็ส่ำนี้ล่ะครับมื้อนี้ มื้อนี้เห็ดหายาก เห็ดละโงกบ่ได้จักดอกเลยครับเห็ดละโงกคือสิวายแล้วล่ะครับ ต่อไปก็สิเป็นเห็ดหน้าขาวเห็ดรวมเห็ดหน้าแลนี่นะครับออก แต่มื้อนี้ก็ได้ส่วนมากสิได้เป็นเห็ดไอ้หน้าขาวนะครับ เห็ดหน้าขาวนะครับดอกงามๆ ถือว่างามอยู่ครับแล้วก็สิมีเห็ดเพิง เห็ดเพิงนี่ กินได้ทุกชนิดนะครับเห็ดเพิงอ่ะ เห็ดเพิงอันใดก็บ่เบื่อดอกครับพี่น้องที่ไปเก็บเห็ดก็เก็บเอาไปเลยครับ แต่อาจจะมีรสชาติแตกต่างกันไปเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คือเสียไว้ส่ำนี้แหละครับจังใดก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจครับคลิปหน้าผมสิพาไปไสหรือว่าสิพาเฮ็ดหยังหรือว่าสิพาไปโคกใดก็ อย่าลืมติดตามไปเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครองครับผม สวัสดีครับ